กลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปรายเดือนของทุกๆลัคนาราศีเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงพ่อจรัญได้กล่าวเอาไว้ว่าร้ายที่สุดในโลกมนุษย์คือเชื่อใจเราขณะมีโทสะโมหะโลภะ เชื่อใจเราอย่างนี้ร้ายที่สุดเพราะฉะนั้นต้องตั้งสติก่อนจึงค่อยเชื่อ อันนี้ก็เป็นหลักธรรมที่จะมาพูดในเดือนพฤศจิกายนเพราะว่าในเดือนพฤศจิกายนดาวดวงใหญ่อย่างดาวพระพฤหัสกำลังจะโคจรย้ายเรือนขึ้นมาในลัคนาราศีมังกร ซึ่งในตำแหน่งนี้เดิมทีพระพฤหัสก็เคยเดินขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วในช่วงต้นต้นปี ครั้งนี้พระพฤหัสก็จะเดินมาในลัคนาราศีมังกรอีกครั้งหนึ่ง ได้ตำแหน่งเป็นนิจในดวงชะตาของทุกๆลัคนาราศีเลย พอตำแหน่งแบบนี้เนี่ยทำให้หลายๆลัคนาราศีบางครั้งขาดสติได้มีความโลภความโกรธความหลงเข้ามาจนทำให้จิตใจที่หนักแน่นของตัวเราเนี่ยสั่นไหว ผิดไปจากมาตรฐานเดิมที่ควรจะเป็น พระพฤหัสเดินครั้งนี้ถือว่าเป็นการเดินเป็นปกติของท่านนะครับเพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ย จะเดินเวียนซ้ายอยู่แล้วเดินเดินเวียนซ้ายนึกถึงนาฬิกาเนี่ยเขาเขาก็จะเดิน ทวนเข็มนาฬิกา ถือว่าเป็นการเดินปกติของดาวทุกๆดวงนะยกเว้นทางด้านของพระราหูกับพระเกตุจะเดินย้อนทางไป ในครั้งที่ผ่านมาพระพฤหัส เดินถอยหลังกลับไปไปเดินสวนทางก็คือไปเดินตามเข็มนาฬิกา ก็เลยกลายเป็นว่าพระพฤหัสมีอาการเดินผิดปกติเดินวิปริตเกิดขึ้น นะในช่วงที่ผ่านมาแต่ปัจจุบันในเดือนพฤศจิกายนพระพฤหัส จะย้ายเรือนเข้ามาเป็นนิจนะครับกำลังเป็นนิจในดวงชะตาในลัคนาราศีมังกร ดาวพระพฤหัสเดิมทีจะมีความหมายติดตัวเลยก็คือในเรื่องของคุณธรรม ในเรื่องของการศึกษาเล่าเรียน ในเรื่องของการติดต่อค้าขายต่างประเทศ องค์ความรู้ศาลตุลาการความยุติธรรม หมายถึงพระก็ได้หมายถึงครูบาอาจารย์ กลุ่มแพทย์นะนี่คือความหมายรวมๆของพระพฤหัสพอโคจรมาเป็นนิจ ในตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเรื่อยไปนะพอไปอยู่ข้ามปีไปอยู่ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยเดี๋ยวจะมีการเดินผิดปกติอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคือตั้งแต่พฤศจิกายนปลายปีหกสามเนี่ยเราตัดเป็นปีก่อน เดินเป็นปกติแล้ว พอพระหัสเดินไม่เสียเนี่ยหลายๆอย่างก็คือเป็นไปตามปกติแต่บังเอิญว่าไปยืนได้ตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีได้ตำแหน่งน้อย หลายๆ ครั้งเนี่ย พอพระฤหัสอ่อนกำลังมักจะมีปัญหาเกิดขึ้นในหลายๆลัคนาราศีได้ เดี๋ยวก็จะพูดกันว่าเป็นอย่างไรบ้างของทุกๆลัคนาราศีเลย ลัคนาราศีตุลเดือนพฤศจิกายนดาวพระพุธเดินมาทับลัคนาดวงชะตา เดิมทีเนี่ยตัวเราเป็นดาวพระศุกร์พอพระพุธนั้นโคจรเข้ามาร่วมเรือนกับลัคนาตัวเราเนี่ยก็ย่อมมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเข้ามาในชะตาชีวิต โดยเฉพาะกลุ่มอาชีพที่ทำการค้าขายติดต่อกับต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดน ถือว่าได้รับประโยชน์ใน การที่ดาวพระพุธโคจรเข้ามาร่วมเรือนกลุ่มลัคนาในช่วงจังหวะเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างดี พระพุธเองเดิมทีมีความหมายนะครับมาจากภพสุภะของดวงชะตา หมายถึงความเจริญจากการติดต่อสื่อสารพูดคุยเจรจาค้าขาย อะไรแบบนี้ ถือว่า เดือนพฤศจิกายนเป็นเดือนที่ดีทั้งเดือนของตัวเรา จะไปแผ่วลงไปในช่วงจังหวะปลายปลายเดือนหน่อยก็คือ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปกติเนี่ยพระพุธ เมื่อเดินแล้วจะเดินประมาณหนึ่งเดือน ต่อหนึ่งช่องต่อหนึ่งลัคนาราศีแต่ในเดือนพฤศจิกายนเป็นการเดินเร็วกว่าปกติ เช่นเดียวกันเมื่อเราเห็นพระพุธเดินเร็วแล้วเราก็จะต้องทำการ สื่อสารให้เร็วค้าขายให้เร็วจบเกมให้เร็วแล้วจะประสบความสำเร็จเป็นเรื่องดีๆเข้ากับดวงชะตาดาวพระศุกร์เจ้าเรือนลัคนา ก็ไปตกวินาศนะของดวงชะตาด้วย เมื่อพุธกับศุกร์นั้นสลับเรือนกันในลักษณะแบบนี้ นั่นแสดงว่าช่วงแรกๆที่เราเข้าไปเจรจาอาจจะมีปัญหาแต่ขอให้ใช้ความอดทนสุดท้ายแล้วก็จะประสบความสำเร็จเพราะพระศุกร์เนี่ยเมื่อโคจรไปอยู่วินาศนะ ก็แปลว่าตัวเรานั้นนะครับ ต้อง ไปต่อสู้ฝ่าฟันมีปัญหาอุปสรรคบ้างนะครับแต่ใช้คำว่าแค่บ้างเองนะก็คือไม่ได้เยอะแยะอะไรเพราะว่าดาวเป็นในช่วงจังหวะสลับเรือนกัน ก็เลยถือว่ายังมีโอกาสดีๆเข้ามาให้เก็บเกี่ยวก็จะเพิ่งท้อแท้หมดกำลังใจไปซะก่อน หลายๆคนที่ทำการพรีเซนต์งานเสนอผลงาน ก็มีโอกาสนะมีโอกาสที่ดีเลยตลอดทั้งเดือนที่จะได้รับผลสำเร็จได้รับผลดีๆพระอาทิตย์เจ้าเดือนของ ภพลาภะนะครับลาภะก็คือความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยแหละโคจรกลับเข้ามาทับลัคนาของดวงชะตาเราอีก นะถึงแม้ว่าจะได้ตำแหน่งเป็นนิจก็จริงอยู่ แต่ว่า ดาวเจ้าเรือนดีโคจรมาอยู่ตำแหน่งตัวเรายังไงก็ให้ผลดี ก็เรียกได้ว่า มีเรื่องดีๆเข้ามา ไม่ได้ใหญ่มากตามที่เราคาดหวังแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่โคจรเข้ามาเรื่อยๆในดวงชะตาของเดือนนี้เลย ประมาณสักวันที่สิบแปดพฤศจิกายน ดาวเจ้าเรือนของตัวเราคือดาวพระศุกร์จะกลับเข้ามาสู่เรือนชะตาอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็จะมีความหมายไปในทางบวกเช่นเดียวกันเพราะว่าพุธเนี่ยโคจรมาร่วมเรือนกับศุกร์เป็นดาวลอยที่โคจรเข้ามา ศุกร์ก็ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดี ทำให้มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอีกครั้ง แต่บางครั้งเนี่ย การจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆจะโหมแรงเต็มกำลังจะใช้ปัญญาความรู้เต็มกำลังบางทีอาจจะเป็นข้อเสีย เพราะว่าดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับ มาอยู่ในภพตนุลักษ์ เป็นเจ้าเรือนของ ธาตุลมต้น แสดงว่าค่อยๆเริ่มไปก่อน นะจากเล็กไปหาใหญ่แล้วเดี๋ยวมันมั่นคงจะรุ่งรุ่งเรืองได้ดีเองช่วงจังหวะดีๆที่เห็นเด่นชัดของความมั่นคงของชะตาชีวิตในเดือนนี้เรียกได้ว่าไปประชุมนำเสนอผลงานก็ไหลลื่น ทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จที่ดีอีกหนึ่งช่วงก็คือสิบแปดพฤศจิกายนถึงยี่สิบสี่พฤศจิกายน นะครับแต่ความจริงมันตลอดทั้งเดือนเลยแต่ว่าช่วงที่แบบว่าสมควรแบบนำผลงานที่เรามีเนี่ยนำไปเสนอพูด present แนวคิดต่างๆที่เราวางแผนเอาไว้ให้กับกลุ่มคณะที่ทำงานผู้ร่วมงานอะไรต่างๆเนี่ย นะ ก็คือรอช่วงจังหวะพุธมาร่วมศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุนะคู่ธาตุก็คือในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนานากลับเข้ามาถึงดวงชะตาของตัวเราแหละนะครับ แต่ว่าอย่าลืม พระราหูเนี่ยถึงแม้จะย้ายออกไปจากเรือนของสุภะและความปั่นป่วนจากผู้บริหารเจ้านายองค์กรเริ่มลดน้อยถอยลงไปไปตกในเรือนของมรณะ เหมือนเปรียบเสมือนว่าปัญหาต่างๆมันจะหมดไปก็จริงอยู่นะแต่อย่างไรก็ดีพระราหูก็ส่งกำลังมาถึงดาวพุธดวงชะตาของตัวเราอีกนะก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงจังหวะพิสูจน์ฝีมือให้ คนอื่นๆเห็นในศักยภาพที่มีอยู่นะครับแล้วมองว่าเหนื่อยหน่อยนิดนึงแต่ว่าก็สามารถสร้างศักยภาพให้กับบุคคลอื่นๆเห็นได้ พระพฤหัสอยู่ในภพสหัชชะแสดงว่าอยู่ในช่องที่ให้คุณในดวงชะตาแถมพระรหัสเนี่ยยืนตำแหน่งเป็นเกษตร ของภพสหัชชะของตัวเราด้วยนะครับนั่นแสดงว่าถึงแม้ว่าสภาพแวดล้อมจะมีการแข่งขันแข่งแย่งชิงดีเพราะมีดาวพระเสาร์มาร่วมด้วยก็จริงอยู่ แต่ก็ ยังให้ประโยชน์ที่ดีๆอีก พระรหัสกำลังจะย้ายเรือนนะครับพระรหัสเนี่ยช่วงที่ยังไม่ย้ายเรือนก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงวันที่สิบสี่พฤศจิกายนพระรหัส ได้กำลังส่งกำลังมาถึงดาวอาทิตย์มาถึงความสำเร็จให้กับดวงชะตาครับเพราะฉะนั้นทั้งราภะทั้งสหัชชะนะยังมีผลกระทบในดวงชะตาได้ดีตลอดทั้งเดือนเลยนะครับถึงแม้ว่าวันที่สิบสี่พฤศจิกายนดาวพระพฤหัสจะย้ายเรือนออกไปแต่ว่าดาวดีอย่างพระอาทิตย์เนี่ยนะครับก็ยังโคจรมาให้คุณในดวงชะตาเราได้อยู่ เมื่อพระพฤหัสนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นนิจของดวงชะตาเนี่ย หลายๆคนที่คิดที่อยากจะสร้างหลักฐานสร้างความมั่นคงของตัวเราเช่นซื้อบ้านซื้อรถอะไรแบบนี้เพิ่มเติมขึ้นมาก็สามารถที่จะทำได้นะที่จะเริ่มทำได้และเริ่มวางแผนอนาคตเริ่มมีความมั่นคงเข้ามาให้เห็นแล้วเพราะว่าพระราหูก็ย้ายเรือนออกไปแล้วก็มีผลกระทบกับมันในบางส่วนพระพฤหัสย้ายเรือนออกไปเช่นเดียวกัน แต่พระฤหัสก็ยังคงให้คุณลัคนาราศีตุลอยู่ ถ้าคิดจะสร้างหลักฐานก็ลองชวนเพื่อน นะหรือชวนพี่น้องเอาเป็นพี่น้องดีกว่ามาร่วมกันกู้ซื้อมาร่วมมาเป็นหุ้นส่วนซื้อบ้านอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแม้ว่าจะ ไม่ได้เด่นไม่ได้มีกำลังอะไรมากนักแต่ก็ถือว่าช่วยได้นะครับมี พี่น้องคอยช่วยเหลืออะไรต่างๆนานาเดี๋ยวพอเดือนหน้านะดาวพระเสาร์จะโคจรย้ายเข้าไปในเดือนของพันธุซึ่งพันธุก็คือดาวพระเสาร์อยู่แล้วเสาร์ยืนขึ้นไปเป็นเกษตรช่วงแรกๆอาจจะเครียดอาจจะทุกข์หน่อยแต่ว่ามีความหมายไปในทางบวกบางประการก็คือว่าถ้าใครคิดที่จะ สร้างความมั่นคงซื้อบ้านซื้อรถอะไรแบบนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะทำได้ประสบความสำเร็จ ระยะเวลาก่อร่างสร้างตัวบางคนที่จะสร้างบ้านแบบนี้ไงมันก็จะใช้ระยะเวลายาวหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเริ่มจากเล็กๆไปหาใหญ่แล้วมันก็จะสมบูรณ์แบบนะครับค่อยๆเริ่มไปค่อยๆเริ่มไปถือว่าเป็นช่วงจังหวะเริ่มดีแล้ว พอดูจากภาพรวมเนี่ยเราเห็นว่า ดาวใหญ่ๆที่มีผลกระทบเยอะๆในปีหน้าน่าจะเคลื่อนที่ออกไปจากดวงชะตาทั้งหมดถึงแม้จะเหลือแต่ดาวมฤตยูที่ยังโคจรส่งผลอยู่ก็ตามแต่ แต่อิทธิพลเนี่ยจะมาเป็นไปในเรื่องของการเงินที่จะต้องมีรายจ่ายทีนี้เนี่ยถ้าเรารู้แล้วเรามีการเงินมามีรายจ่ายมฤตยูอยู่ในภพปัตตานิเสาไปเป็นพันธุก็เรียกว่าปัตตานิคือหุ้นส่วนใช่ไหมการร่วมมือกันการลงทุนกันก็เอาเลยเนี่ยนะครับเอาพี่น้องเราใครมีพี่น้องมีญาตินะที่สนิทกันนะแล้วจะอยู่ด้วยกันได้ก็เอาเข้ามามาหุ้นกันมาร่วมกันสร้างบ้านสร้างอะไรแบบนี้นะครับแต่เรื่องปัญหาของความขัดแย้งเดี๋ยวมันอาจจะต้องระมัดระวังหน่อยแล้วกันนะครับถือว่าเป็นช่วงก่อร่างสร้างตัวยังไงก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้างนะครับในทุกๆลัคนาราศีแหละมีในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกัน เรื่องของความรัก ความรักในเดือนพฤศจิกายนก็ยังคงปั่นป่วนวุ่นวายยังคงมีปัญหาต่างๆนานาโคจรเข้ามาของเราอยู่ เจ้าเรือนของปัตตานีเนี่ยเห็นไหมพระอังคารโคจรไปเป็นอรินะครับเอาปัตตานีไปเป็นอริใครมีคู่ครองคนรักอยู่ก็มองว่าอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆจุกจิกต่างๆนานาเข้ามา อาจจะพูดจากันไม่ค่อยเข้าหูพูดจากันไม่ค่อยรู้เรื่อง นะไม่พูดก็โกรธพูดก็โกรธอะไรประมาณแบบนี้เป็นเรื่องจุกจิกแต่ถ้าเราทำใจให้สบายๆเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มปรับตัวดีขึ้น แต่ถ้าเราดูจากปัญหาที่มันจะโคจรเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาจากเรื่องเดิมๆเพราะฉะนั้นเราอย่าไปพูดเรื่องเก่าเรื่องเก่ามันจบไปก็คือปล่อยมันจบเดี๋ยวพูดเรื่องเก่าขุดเรื่องเก่ามาเดี๋ยวกลายเป็นปัญหาบานปลายอีกนะเพราะว่ามฤตยูยังคงโคจรเข้ามาอยู่ร่วมเรือนชะตาในภพของปัตตานีของตัวเราอยู่ยังมีโอกาสที่ยังไม่นิ่งนั่นเองนะคนที่มีคู่แล้วเนี่ย ก็จะเป็นไปในลักษณะที่กล่าวมาเบื้องต้นแต่สำหรับคนโสดคนโสดก็ยังดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอาจจะมีดาวจรเข้ามาบ้างมีคนเข้ามาจีบบ้างอะไรบ้างนะครับแต่เราก็ต้องเปิดตัวด้วยนะอย่างไรก็ดีเนี่ยยังคงจะต้องใช้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความสัมพันธ์ในระยะเวลายาวๆไป ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและก็ตัวผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตด้วยนะครับ ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายช่วยปกปักรักษาให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความร่มเย็นมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เลยครับ